สวัสดี Tony ถ้าคุณอยากออกจากห้องนี้ คุณต้องตอบคำถามทั้งหมด ยี่สิบ ข้อ ภายในเวลา หนึ่ง นาที ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษ สาม สอง หนึ่ง สเต็กเนื้อหรือซูชิ
สเต็กเนื้อครับ
ตามสั่งหรือก๋วยเตี๋ยว
ตามสั่ง
กะเพราหรือผัดพริกแกง
กะเพรา
ชาบูหรือปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
เอ็น ที เอ็น ซี หรือ ดี ฟอง เอ็น
ดีฟอกเอ็น
iPod Pro หรือ ซี เอ็น ซี
ไอปอดโป
อยู่กับ mage หรือ carry
อยู่กับเมด
เวทป่าหรือกันป่า
เวทปา
โทโร่หรือมอทอส
โตโร่
ทิปหรือลูอี้
ลุย
ไม่ชอบคาเฟนี่หรือไฮยาเตะ
ไม่ชอบไฮยาเตะ
โสดหรือมีแฟน
มีแฟน
ขาวหรือผิวแทน
ขาว
สูงกว่าหรือเตี้ยกว่า
เตี้ยกว่า
จูนจูเลียสหรือแก้มโต
อ่าแก้มโต
รถสปอร์ตรถตู้
อ่ารถตู้ครับ
iOS หรือ Android
iOS ครับผม
นารูโตะหรือวันพีซ
One Piece สิ
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
Secret Lab หรือโซฟา
Secret Lab อย่าลืมกดติดตามช่อง Talon ที เอส และกด Subscribe กันด้วยนะครับ